สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
ฮัลโหลครับ โอเค
นี่นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะวัดพระแม่นะคะ
นะครับวันนี้ก็
ตอนนี้ก็ฝนก็เหมือนกำลังจะตกนะคะโปรยปลายลงมา
สวัสดี กับญาติธรรมนะครับทุกๆคนทุกๆท่าน
ฝั่งทางนี้ก็จะมีโรงทานนะคะ
นะครับที่ได้เดินทางมา
แล้วก็ จะทำเต็นท์นะคะโรงทาน
ทุกๆทางนะครับ
ฝั่งทางนี้ก็จะมีนะคะแขก
วันนี้ก็เป็นวันมงคลดีนะครับหรือว่าฤกษ์ดีของสำนักปฏิบั
นะคะญาติโยมนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะเรียง แถวนะคะ นั่งแบบ
ติธรรมชัยบุรีนคร นะครับ ได้ก่อร่างสร้างขึ้นมาครบ
เราก็ค่ะอยู่บริเวณนะคะเต็นท์แล้วก็มี
10 ปีพอดีนะครับ วันนี้แม่ชีอุมาทาน
หลายผู้หลายคนนะคะญาติโยม ตอนนี้กำลังจัดเตรียมทำพิธี
ก็จะ ได้นะครับได้เอา เขาเรียกว่าได้จัด
กำลังจัดเตรียมทำพิธีนะคะนี่นะคะฝนก็
พิธีประเคน นะครับในองค์พระเราเลย
เหมือนกำลังจะโปรยปลายลงมา
นะครับวันนี้ก็เป็น โอกาสดีได้
โอ้ยอย่าฝ่าวตกเด้อฝนเนาะนี่นะคะกำลังทำพิธี
บอกญาติโยมนะครับบอกญาติธรรม ได้เดินทางมาร่วมกัน วันนี้แม่ชีอุมาทาน ก็ทำการแจกนะครับแจกของด้วยหรือว่าของให้กำลังใจแก่ญาติโยมที่ได้เดินทางมานะครับ
นะคะ นี่ก็จะเป็น ตอนนี้กำลังเตรียมงานบวงสรวงนะคะข้าวของเยอะมากเลยนะคะ
ในวันนี้นะครับ
มหึมามากเลย
เป็นโอกาสดีของพวกเรานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้
ก็ยังไม่ถึงเวลานะคะวันนี้ก็นะคะคงจะ
มาโปรดพวกเรานะครับ
กำลังทำพิธีนะคะจัดเตรียมของ
มา วัด นี้ก็ได้
โอ้โหนะคะมหึมามากเลยนะ
13 วัดนะครับ 13 14 วัดนะครับได้นิมนต์มาฉันเพลที่สำนักปฏิบัติธรรมชัยบุรีนครแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กำลังจะมาถึงก็มีนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน กำลังใจเป็นประธานก่อน นะครับก็คือ
นี่นะคะ
ฮัลโหล
หลายผู้หลายคนเนาะ
ครับท่านมาให้กำลังใจเรานะครับก็หลวงพ่อวิรชัยนะครับ มาจากกุฎินาลายนะครับเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรา
นี่โรงทานนะคะโรงทานโอ้โห
ให้ความเคารพนะครับ
เยอะแท้เนาะโรงทานนะคะ
ที่ วัดหนองห้างนะครับหรือว่า
ก็ทางเข้า
วัดหลวงพ่อโต
นี่เราก็จะจัดการอยู่ในเต็นท์แบบนี้
นะครับถ้ามีโอกาสก็ไปกราบไปไหว้นะครับขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นนะครับท่านได้มาเป็นประธานท่านได้มาเป็นกำลังใจให้แก่พวกเรา
ผู้คนเยอะมากเลย เด็กๆก็มานะคะ
สายานุศิษย์สำนักปฏิบัติธรรมชัยบุรีนครแห่งนี้ นะครับ พวกเรา ทุกคนที่ได้มาแล้วนะครับถ้ายังไม่รับประทานอาหาร
นี่นะคะเครื่องบวงสรวงนะคะเครื่อง
ก็ขอเชิญตรงลงทานฝั่งโน้นก่อนนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังเดินทางมาจากสกลนคร เดินทางมาอาจจะยังมาไม่ถึง พวกเราก็ใช้ความอดทนรอ
นี่นะคะ ในงาน
เพราะท่านมารวมกัน
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
กว่าจะมารวมกันได้นะครับ10 กว่าวัดที่เราได้นิมนต์มานะครับเป็นกำลังใจให้แก่สำนักปฏิบัติธรรมชัยบุรีนครแห่งนี้
ตอนนี้กำลังนะคะทำพิธี
นะครับ
ยังจัดเตรียมข้าวของอยู่นะคะเพราะว่าเยอะมากเลย ข้าวของ
ตอนนี้คณะหมู่ทอดเทียนหลวงพ่อสมควรก็ได้เดินทางขึ้นไป
อยู่ที่นะคะบ้านป่าไม้พัฒนานะคะเข้ามาที่วัด
ทอดเทียนที่ภูเขาอีกแห่งหนึ่งก่อนนะครับเพราะที่นั่นไกลมากท่านถึง้แวะไปที่นั่นก่อนเพราะอยู่ใกล้วัดท่านถึงจะได้เดินทางมาเป็นหมู่คณะและมาทำพิธี
โอ เป็นบุญใหญ่มากเลยนะคะ
ฉันเพลที่นี้นะครับแล้วก็จะ ได้ทอดเทียนรวมที่นี่เลย นะครับจะได้เป็นที่เดียวเพื่อไม่ให้ท่านไปขิดได้ไปวัดอื่นก็ไว้หลายวัดนะครับ
แตงโมนะคะแก้วมังกรนะคะผลไม้แบบโอ้โหมหึมามากเลย ไข่ก็ไม่รู้ว่านะคะกี่ร้อยแผงเนาะ
ตอนนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็จะขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แสดงธรรมรอสักครู่
อ๋อเนาะผลไม้นะคะผลไม้หน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ
ดังอยู่บ่นี่บ่ดัง ขอโอกาส ญาติโยม ทุกๆคน
นี่นะคะโรงทาน โรงทานโอ
และเอกแสดงจะได้โยม
้ฝั่งทางนี้ก็โรงทานฝั่งทางนี้ก็โรงทาน ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องก็มากันเยอะนะคะเต็ม
อ่าน โอ้ เสียงกัน
เยอะมากเลยนะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็น
ไม่ก็บ่ดูดไง
น้ำนะคะ
คิดเห็นในพิธีของในงานอยู่วัด เขาเล่าสู่ฟัง โยมไว้
อันเดียวก็ได้
เขาว่า เมื่อนี้ อาตมาสิ
นี่นะคะ
ขยายความอีกจักเล็กจักน้อยว่า
กำลังทยอยมาเรื่อยๆ
สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่เคารพ
นะคะผู้ที่
ที่หนึ่ง
มาปฏิบัติธรรมก็
การแสดงความเคารพ
มาเรื่อยๆนะคะ
ที่
ฝั่งทางนี้
ดีที่สุด
ฝั่งทางนี้ก็โรงทานฝั่งทางนี้ก็
คือ การ อยู่ในความสงบ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะหม้อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ได้มา
การตั้งอยู่ในความสงบ
แต่ก็กลัวแต่ฝนตกเนาะ
คือการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด
ถ้าฝนไม่ตก
ก็มีฝังแค่นี้แหละ
โรงทานนะคะ โรงทานนะคะมีหลายโรง
ปกติมาก็
วันนี้ต้อง ก๋วยเตี๋ยว
หลาย
เยอะมากเลยนะคะ หม้อใหญ่ๆ ตอนนี้กำลัง
บ้านหลายเมืองหลายที่มาพ้อหน้าค่าตากัน
ทยอยกันมา
พอมาฮอดแล้วก็
นี่จะเป็นน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะคะ
มาฮอดแล้วก็ มาเล่า สู่กันฟัง อันนี้มันเป็นธรรมเนียมของ ชาวโลกเขา
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
เฮาก็เป็นชาวโลกอยู่แต่ว่าเฮาก็ถือว่า
ทางขึ้นทางลง ได้กันบ่
เป็นปุถุชนผู้ได้สดับ
เดี๋ยวก็ได้กิน โอ้อันนี้ก็จะมีการปลูกนะคะ
สดับใส่หูก็ อยู่ในเหตุการณ์ก็บ่เกิดประโยชน์เด้
ปลูกดอกกระเจียว
มันก็สิขอสรุปเอาไว้เพียงแค่ว่า
ดอกกระเจียวนะคะ
การ
ทุ่งดอกกระเจียวนะคะกำลังปลูกสวยงามมากเลย
เฮาให้บุญให้กุศล ด้วยการแสดงความเคารพก็คือ
นะคะ
การ
รถเรือแขกเรือที่มา
ตั้งอยู่ในความสงบนั่นแหละคือการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด
จอดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นี่จะเป็นการปลูกดอกกระเจียว
คนเฮา เข้ามาวัด
ทุ่งดอกกระเจียว
สำนักปฏิบัติธรรมกับแม่ วัด กับแม่
สวยงามเนาะนี่นะคะด้านหน้าด้านหลัง
เข้ามาวัดเข้ามาเฮ็ดหยัง
โรงทานก็โอ้โห
เข้ามาปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ไส
หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะคะ
ก็เริ่มต้นด้วยตัวเฮานี่
คณะผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเกษตรสมบูรณ์นะคะก็มา
อยากให้ผู้อื่นดี เฮาก็ต้องดีก่อน
สวยงามจริงๆนะคะปลูกดอกกระเจียวแบบโอ้โห
อยากให้ผู้อื่นรวย เฮาก็ต้องรวยก่อน
เขียนทุ่งดอกกระเจียวบาน
อยากให้ผู้อื่นเขามีบุญ เฮาก็ต้องมีบุญก่อน สรุปแล้วคุณงามความดีทั้งหลายก็
ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา
เริ่มต้นที่ตัวเฮานี่แหละก่อน เฮ็ดให้มันเกิดมันมีที่ตัวเฮานี่ก่อน
นี่นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเกษตรสมบูรณ์นี่กำลังยกนะคะ
มันก็อยู่สบาย
น้ำแข็งเกล็ดหิมะนะ
มื้อนี้ก็ได้มาสร้างบารมีนำกัน สร้างบารมีหม่องใด ขันติบารมี
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
อดทนเด้อ
เป็นบรรยากาศที่นะคะ
ถ้าฝนตกก็เฮาก็อยู่ใต้ฟ้า
ที่มาปฏิบัติธรรมก็
ก็ต้องอดทนนะ นักปราชญ์บัณฑิตทางศาสนาเพิ่นบอกไว้กล่าวไว้
เยอะมากเลยเนาะทุ่งดอกกระเจียวนี่แล้วเนาะสวยงาม
ว่า คนสิพัฒนาได้เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ต้องมีสีตา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สีตามีตาใดแน่
สวัสดีค่ะ
โสตา